<laughs> ลุง
ลุงก็ต้มลุงข้าวต้มไม่ใช่
ทาสี
ขายข้าวต้มอย่างเดียวครับขายข้าวมันไก่อย่างเดียวทาสีก็เป็นครับ
คุณลุงทำเป็นทุกอย่างค่ะ ปลูกผักก็ได้กินผลไม้ก็ได้กินสวยๆทั้งนั้นมือดี มือดีใจดี เด็กเก่าออกเด็กใหม่เข้าก็ต้อง ปรับปรุงใหม่กัน ช่างไม่อยู่ลุงข้าวต้มก็ จัดการเองเลย เยี่ยมมากๆลุง นี่แหละชีวิตของลุง หยุดไม่ได้ซะแล้ว ต้องทำทุกวันทุกวัน เออเราดูวิวข้างนอกกันหน่อย วิวข้างนอกสวยงามมากค่ะ เป็นภูเขานั้นก็เป็นเขาท่าเพชร หลังเขาท่าเพชร สวยงามค่ะ อากาศดีอยู่หลังเขาท่าเพชร ท้ายสวยนะคะคุณลุง ต้องปรับปรุงไปเรื่อยๆ อยู่กันสามสี่ปีเด็ก ออกก็ต้องปรับปรุงใหม่แต่ห้องนี้เด็กจองเอาไว้แล้ว ก็ต้องปรับปรุงใหม่ ใส่แอร์ ใส่ตู้เย็น ตู้เสื้อผ้าก็ต้องใหม่ ทุกอย่างเฟอร์ใหม่หมด ให้สมราคา ห้องนี้มีระเบียงด้วย ระเบียงน่าอยู่ ข้างนอกมีร้านส้มตำมีร้านขายยา มีร้านข้าวมันไก่อาหารตามสั่ง หอพักเยอะแยะ วิวสวยงามมาก ข้างหลังก็เป็นบ้านเช่า บ้านเช่าหอพัก เป็นหอพัก เป็นหอพักหลายร้อย หลายร้อยห้อง บ้านเช่าก็หลายสิบห้องสี่ห้าสิบห้องข้างหลัง วิวสวยอากาศดี หายากมากค่ะ เหนื่อยสักหน่อยแต่เดี๋ยวก็สบาย ปรับปรุงใหม่ เฟอร์นิเจอร์